สวัสดีครับ ผมชื่อภูมิ วันนี้ไม่ได้อยากจะมาบ่นอะไรสักเท่าไหร่ครับ แต่นี่คือประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ของผมที่ได้มาดูหนังคนเดียวครั้งแรกในชีวิต บางคนอาจคิดว่าแค่นี้ทำเป็นพูด แต่มันเป็นเรื่องที่ผมไม่กล้าทำสักที มาในส่วนรีวิวของหนังเรื่องนี้ก่อนนะครับ ชื่อเรื่อง Tomorrow I Will Date with Yesterday is You ใช่ปะวะ Tomorrow I Will Date with Yesterday's You เป็นหนังที่เหมาะกับคู่แฟนเดินจับมือกันตามย่านห้างร้านสรรพสินค้านะครับ ไม่ควรมาดูคนเดียวเลย เพราะจะทำให้หนังรักเรื่องนี้กลายเป็นหนังโคตรดราม่า จากความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ในเรื่องของหนังทำให้ผมน้ำตาแตกไปประมาณห้ารอบ รอบละใหญ่ๆ มีบางรอบที่อยากจะร้องออกมา แต่น้ำตาแม่งหมด ไม่ได้บีบด้วยนะ จะบีบทำไมอยู่คนเดียว อารมณ์ของตัวละครมันยิ่งค่อยๆทวีคูณขึ้นเรื่อยๆครับ จนถึง curve ที่สูงติดเพดานไปแล้ว ตรงนั้นน่ะทำให้บ่อน้ำมันในอ่าวไทยเต็มไปด้วยน้ำตาของผม ตอนอัดนี่น้ำตาบวมยังไม่หายเลย ลองดู <laughs> ที่ชอบที่สุดเลยก็คือเรื่องเวลาครับในหนังเรื่องนี้ เกือบทุกเรื่องเลยที่ผมไปดูหนังแล้วจะดูหนังที่เกี่ยวกับเวลา เพราะถึงแม้ว่าเวลาจะไม่มีตัวตน แต่เวลามันอยู่กับเราจริงๆครับ เวลาเป็นสิ่งมีค่า ใครๆก็อยากใช้เวลาให้คุ้ม ยกตัวอย่างเช่น คนคนหนึ่งที่เรารักกันมากๆ แต่ดันเกิดเรื่องที่ระยะเวลาของพวกเขาถูกจำกัด เขาใช้เวลาที่จำกัดจนคุ้มค่า จนถึงจุดที่ต้องจากลาหรือแยกทางกัน ตรงเนี้ยสิ่งที่มีค่าเทียบเท่ากับเวลาก็คือความทรงจำนั่นเอง ยิ่งเรามีความทรงจำมากเท่าไหร่ เรายิ่งมีความสุขเมื่อได้ไปคิดถึงในตอนนั้น ผมโคตรมีความสุขเลยที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ <laughs> ตั้งแต่อยู่คณะฟิล์มมาครับ ผมได้ดูหนังมากขึ้น และที่คิดว่าน่าจะเป็นแบบแนวของผมได้เลยก็คือหนังไทยกับหนังญี่ปุ่น หนังทั้งสองประเทศนี้ทำให้ผมถึงแก่นเดียวที่สุด และรับรู้ถึงสิ่งที่เขาอยากจะสื่อว่าต้องการอะไร หนังเรื่องนี้ผมไม่บอกหรอกครับว่าจะให้เต็มสิบกับหนังเรื่องนี้ แต่บอกเลยว่าหลังจากดูจบแล้วอ่ะ ใครที่มีแฟนคุณจะรักแฟนมากขึ้น แต่ถ้าคุณยังไม่มีใคร คุณจะรักครอบครัวมากขึ้นครับ
あなたを好きなままで消えてゆく
อ่ะ รีวิวจบแล้ว มาต่อกันที่การดูหนังคนเดียวครับ มันเป็น feel ที่ไม่ต้องคอยกังวลว่าจะคิดฟุ้งซ่านอะไรครับ เราได้อยู่กับหนังตรงๆเลย มัน มันยิ่งทำให้ผมรู้สึกถึงอารมณ์ของตัวละครนั้นมากขึ้น แต่ว่ามันก็รู้สึกเหงาๆนิดนึงครับ แต่ก็ช่างเถอะครับ ที่ผมนั่งแถว A เพราะว่าผมไม่อยากให้ใครเห็นผมร้องไห้ ไม่อยากให้ใครว่าผมว่าผมร้องไห้ง่าย แล้วก็ไม่ต้องคอยกังวลครับว่าจะมีใครมาเตะเบาะด้านหลังผม ถือว่าเป็นวันที่ดีครับ วันที่ก้าวไปสู่ชีวิตของจริง ชีวิตที่ไม่มีใครคอยอยู่เคียงข้าง ชีวิตที่ได้อยู่กับสิ่งที่ผมชอบมากที่สุด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
青いまま枯れてゆくあなたを好きなままで消えてゆく私みたいと手に。